สวัสดีครับ คืนนี้ลุงบุญพาเพื่อนๆมาชมสิ่งนี้นะครับ นี่ครับ งูกะปะนะครับ ลุงบุญ มาเจอเมื่อสักครู่นะครับ ก็ทำการกรีดยางนะครับ ก็มาเจอดูนะครับพฤติกรรมของเขาครับ เมื่อเราเข้าใกล้เขาก็จะ เบนตัว ให้ทำให้ดูโตขึ้นนะครับ อย่าเข้าใกล้โดยเด็ดขาดนะครับ เขาจะกระโจน กัดนะครับ ไปทั้งตัวเลยนะครับ ในระยะประมาณสัก เกือบ เกือบเกือบเมตรนะครับ เขาจะลอยไปทั้งตัวเลยนะครับ อันตรายมากๆนะครับ นี่ครับเป็นพฤติกรรมของงูกะปะนะครับ ลุงบุญใช้ไม้แหย่ดูนะครับใช้ไม้แหย่ดูก็จะก็จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ กระโดดกัดไปอย่างรวดเร็ว นี่ครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ตอนเย็นๆฝนตกเขาก็จะออกมาหากินนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่ เตียนนะครับ ไม่ได้อยู่ในที่รกนะครับ นี่ครับดูครับ พอลุงบุญสะกิดพฤติกรรมของเขานะครับ ดูดิครับ เป็นสถิติที่กัด คนได้เยอะที่สุดนะครับ เป็นงูที่กัดคนได้เยอะที่สุด ของประเทศไทยเรานะครับ น่ากลัวมากๆครับ อันตรายถึงชีวิตนะครับ ถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ลุงบุญก็ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ไปทำอันตรายเขานะครับ เพราะว่าอยู่ ใกล้กับ ป่าใหญ่นะครับ ก็เลยปล่อยเขาสู่ธรรมชาติเพื่อ ให้เขาสู่ระบบนิเวศนะครับ ดูนะครับนี่ครับ เขาจะ เบนตัวเองออกมานะครับ เพื่อหลอกให้ศัตรู กลัวนะครับ แต่หากเราเข้าใกล้เขาก็จะกระโดด โจมตีได้ในทันทีนะครับ ไวมากๆนะครับ ไวมากๆ ก็อันตรายมากๆนะครับ หากเพื่อนๆเจอ หากไม่ใส่รองเท้าบูทเนี่ยครับ ก็น่ากลัวดูดิครับ ดูดิครับ กระโดด โจมตีได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไปทั้งตัวเลยนะครับ เขาก็จะมักจะนอนอยู่กลาง กลางทางนะครับ เขาจะนอนอยู่กลางทางไม่ได้นอนอยู่ในที่รกนะครับ ลุงบุญเจอเขาออกมาหากินนะครับ มีเขียดอยู่ ใกล้ๆนะครับ มีเขียดอยู่ใกล้ๆ ก็คงจะ มากินเขียดนะครับ ลุงบุญเดินก็ ไปทางข้างบังเอิญมีไฟส่องสว่างนะครับก็เลย ได้เห็นเขาเสียก่อนนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเขาได้ปล่อยเขาสู่ คืนธรรมชาติไปนะครับ